สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมียวใน channel Double M Work วันนี้นะคะเรามาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไม้ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ติ้ง ไม้วันนี้นะคะ เราอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้ว่าไม้จะมาหรือเปล่า เขาเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ วันนี้มาเปิดหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าแสงดีเวอร์ คุณไม้ชามากเอ้ยทุกคนรู้แล้วว่าไม้มาย้อนแสงหน่อยอ่ะแบบนี้ก่อนทุกคนนี่ตรงนี้แสงดีป่ะอ่ะคุณ ไม้ มาสิเขารู้แล้วว่ามึงมา you know สวัสดีค่ะ
แรงมาก
อุ้ยไม้สวยมากแต่ว่า
เขินนะ
ไม่ค่ะคลิปนี้ยังไม่รู้
นี่นะคะเราก็จะมาดูอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะต้องทำน้ำตาลกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือ
ว้าอย่างแรกนะคะคือกระดาษไขค่ะ
จะกระดาษไขนะคะ
ต่อไปนะคะอย่างที่สองก็จะเป็น เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนั่นเอง ต่อไปอย่างที่สามอะไรจ๊ะ
ต่อไปจะเป็นน้ำตาล
น้ำตาลของเรา
น่ากลัวน่าเอ็นดูจริงๆทุกคน แล้วก็
อย่างสุดท้ายที่สำคัญนะคะก็คือ
แม่พิมพ์ค่ะ
แม่พิมพ์นี้นะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สรุปก็เป็นสายไหมเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ขม
ขม ไม่ทำแล้ว
ทำยากอ่ะ
ไม่ทำแล้วทุกคน เฟล
โอเคนะคะทุกคนเราก็ได้มีบทสรุปแล้วว่ามันเฟลลี่นะคะทุกคนเฟลลี่ไปเลยจ้ะ ดูสภาพ เหมือนน้ำตาลเหมือนปลาตากแห้งเลยอะ
คิมิโนโตะกันนะนะนะ
น้ำตาลโลนึง
โอ้หวานโคตร
หวานจริงพรุ่งนี้เช้าคือไปตรวจโรคแล้ว ทุกคนอย่าฟ้องพ่อนะทุกคนนะขอร้อง
อย่าฟ้องพ่อนะ
ฟ้องพ่อเราทิ้งขยะไปแล้ว
แล้วทิ้งทั้งหมดเลย
อย่าบอกพ่อนะคะทุกคน1 กิโลหมดไปแล้วนะคะอย่าฟ้องพ่อนะคะทุกคนพ่อด่าเราก็
สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือ
ล้าง ค่ะ
ถูกต้อง
บ๊ายบาย